ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
อี เอ ผู้จัดจำหน่ายวิดีโอเกมกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสูงเพื่อเข้าสู่ตลาดเอกชนโดยมีมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลุ่มนักลงทุนได้แก่ Private Equity Silver Lake กองทุน Public Investment Fund ของซาอุดิอาระเบีย และ Affinity Partner ของ Jared Kushner อาจเปิดเผยข้อตกลงสำหรับผู้จัดจำหน่ายรายนี้ในสัปดาห์หน้า ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นในวันศุกร์หลังจากข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐออกมาสอดคล้องกับที่คาดการไว้ตอกย้ำการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจยังคงปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อไปในช่วงปลายปีนี้ ราคาทองคำล่วงหน้าของสหรัฐส่งมอบเดือนธันวาคมปิดตลาดสูงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดอลลาร์อ่อนค่าลงแต่ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักในวันศุกร์ หลังจากข้อมูลยังคงแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งอาจทำให้ความพยายามของธนาคารกลางสหรัฐในการลดอัตราดอกเบี้ยมีความซับซ้อนมากขึ้น หุ้นหยวนดอลลาร์สองรายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ อาร์ เอส ไอ บ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ หุ้นออยล์ดอลลาร์สองรายการลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุดโดยค่าลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ ให้สัญญาณซื้อ ซึ่งตรงกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเราค่ะ ราคาดอลลาร์วอนส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณขายของ indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ หุ้นโกลดอลลาร์สองรายการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยผลักให้ในรอบการซื้อขายล่าสุดขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาบ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไปค่ะ ในช่วงไม่กี่วันนี้ปฏิทินเต็มไปด้วยการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจทั้งระดับต้นน้ำและข้อมูลที่เสริมความเข้าใจอย่าพลาดสักรายการ มีบ่อยกรณีที่ตัวเลขหลักดีแต่ตัวเลขเสริมหรือองค์ประกอบย่อยกลับสวนทางทำให้ตลาดลังเลจึงอาจเห็นความไม่แน่นอนได้
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ